สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงศิลนาสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงเรื่องว่ากินปลาดีไหม เพราะหลายคนถามหมอว่าหมอคะกินปลาได้ไหมคะ กินปลาได้อาทิตย์ละกี่ครั้ง มันอันตรายไหม มันดีไหมวันนี้หมอจะมาพูดให้ฟัง ปลาเนี่ยมันก็คือเนื้อสัตว์นะ แต่มันเป็นสัตว์น้ำแต่ก็คืออยู่ในกลุ่มเนื้อสัตว์เหมือนกัน งั้นใครก็ได้ที่แบบว่า เป็นโรคที่แบบฉันต้องงดเนื้อสัตว์ คือไม่ควรกินเนื้อสัตว์ ปลาก็เป็นเนื้อสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะ ปลาก็ไม่ได้เป็นข้อยกเว้น ก็อยู่ในกลุ่มเนื้อสัตว์เหมือนกัน แต่แบ่งปลาใหญ่ๆเนี่ยมีหลายค่ะ ปลาน้ำจืด ปลาน้ำเค็ม จะแบ่งแบบนี้ก็ได้ หรือจะแบ่งแบบปลาเลี้ยง ปลาธรรมชาติ จับมาจากทะเล จับมาจาก น้ำธรรมชาติเลยก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ต้องไปสนใจมัน เรารู้แต่ว่าเดี๋ยวหมอจะพูดถึงประโยชน์ของมันว่าปลามีประโยชน์อะไรบ้าง ข้อที่1เลยนะคะ ก็คือ มันได้เป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย ไม่มีปัญหากับระบบการย่อยของเราอ่ะ คือเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพย่อยง่าย มีกรด amino acid ครบที่จำเป็นอ่ะ essential amino acid ครบเลย ก็คือสรุปแล้วเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพ ร่างกายไม่ลำบากกับระบบย่อยนะคะ แล้วก็ได้ amino acid ต่างๆ ครบ ข้อที่2ที่ดีคือมันช่วยในการคุมน้ำหนัก สังเกตไหมคนจะลดน้ำหนักปุ๊บไม่อยากอ้วนเลยกินปลาดีกว่า เพราะอะไรคะ เพราะมันมีไขมันที่แทรกอยู่ในเนื้อปลาเนี่ยน้อยเมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์นะเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้ออะไรเนี่ยมันคือไขมันจะเยอะกว่าในเนื้อปลา เนื้อปลาเมื่อเทียบแล้วเนี่ยจะไขมันต่ำกว่าว่าง่ายๆ อันนั้นคือคนที่แบบไม่อยากรับไขมันเข้าไปเลย ก็กินเนื้อปลาก็จะปลอดภัยกว่ากินเนื้อสัตว์อื่นๆ แต่ไม่ได้เอาเนื้อปลาไปเทียบกับพวกผักเผือกนะคนละแบบกันนะ คือในกลุ่มเนื้อสัตว์เนี่ยปลาเนี่ยก็ไขมันต่ำ ก็คือทำให้แบบลดน้ำหนักลดความอ้วนได้ ข้อที่3ก็คือไขมันที่บอกว่าต่ำที่แทรกอยู่ในเนื้อปลาเนี่ยมันเป็นไขมันที่มีคุณภาพด้วย เป็นไขมันคุณภาพดี คือมีเป็นกลุ่มโอเมก้า3 ซึ่งหมอเคยพูดถึงประโยชน์ของโอเมก้า3แล้ว โอ้โห เยอะมาก มีประโยชน์มากมาย ใช่ไหม ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ไอ้พวกพอมีไม่มีการอักเสบ โรค NCD ก็ไม่ถามหาเบาหวานความดันไขมันอะไรต่างๆก็ดีขึ้นใช่ไหม ช่วยเรื่องสมองความจำ เพราะสมองเราประกอบด้วยไขมันซะเป็น 70% ถ้ามีไขมันแต่ดีๆ ไขมันโอเมก้า3 ความจำก็ดี พาร์กินสัน อัลไซเมอร์ก็ลดลง แม้แต่โรคซึมเศร้าก็ยังศึกษาเลยว่าทานโอเมก้า3ให้เพียงพอ โรคซึมเศร้าก็ดีขึ้น โรคอะไรอีกล่ะ โรคกระดวงตา ตาแห้ง ตาล้า จอประสาทตาเสื่อม โอเมก้า3ลดการอักเสบ และบำรุงให้ตาไม่แห้งไม่ล้าต่างๆ ใช่ไหม ซึ่งโอเมก้า3หลักๆคือ EPA บวก DHA ซึ่งได้ในปลาเลยค่ะ EPA บวก DHA เนี่ย เพราะว่าโอเมก้า3จากพืชกว่าจะเปลี่ยนเป็น EPA กับ DHA เนี่ยไปกินงาขี้ม้อน flaxseed chia seed ได้โอเมก้า3จริง แต่เปลี่ยนเป็น EPA กับ DHA สารที่ต้องใช้เนี่ย เช่น DHA อยู่ในดวงตา EPA DHA ในสมองต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนได้น้อยกว่า 1% แต่ถ้าเกิดกินจากเนื้อสัตว์เนี่ยจากปลานี่คือได้เต็มๆ EPA DHA นะคะแล้วโอเมก้า 3 มีประโยชน์อะไรบ้างล่ะ boost ภูมิกระตุ้นภูมิงั้นคนที่แบบโหเป็นโรคภูมิทำร้ายตัวเอง autoimmune ต่างๆอะไรล่ะ SLE รูมาตอยหนังแข็งอะไรพวกนี้ค่ะก็ต้องกินพวกกลุ่มโอเมก้า 3 เพราะมัน boost ภูมิแล้วมันก็ลดการอักเสบในร่างกายลดการเกิดมะเร็งเพราะมะเร็งนี่คือโรคที่เกิดจากภูมิคุ้มกันคุณอ่อนแอลงนะคะก็คือกินโอเมก้า 3 จากปลาก็ได้ปลาที่มีโอเมก้า 3 เยอะๆเราจะนึกว่ามีแต่ต่างประเทศหรอเป็นปลาแซลมอนปลาทูน่าปลาซาดีนอะไรพวกนี้ไหมพวกนี้ค่ะมีเยอะจริงแต่ปลาไทยก็มีนะปลาทูก็มีปลาสวายปลาช่อนปลาดุกพวกนี้ก็มีโอเมก้า 3 ทั้งนั้นค่ะเอามาประกอบอาหารทำได้ก็จะได้โอเมก้า 3 นะคะ ข้อดีข้อที่ 4 ของปลาก็คือมีวิตามินและเกลือแร่อื่นๆด้วยไม่ใช่แค่มีแค่โปรตีนที่ดีแล้วไขมันโอเมก้า 3 แค่นั้นมีวิตามินอื่นๆอะไรบ้างล่ะวิตามินดีใช่ไหมเพราะปลาจะได้วิตามินดีเยอะวิตามินดีนี่เป็นวิตามินแห่งชีวิตเป็นตัวที่ รักษาสมดุลในร่างกายของเราสมดุลฮอร์โมนต่างๆวิตามินดีทำให้ภูมิคุ้มกันก็ดีไงนะไอช่วงไวรัสระบาดเนี่ยต้องวิตามินดีให้ถึงค่ะ คนที่เป็นโรคเรื้อรังต่างๆแม้แต่มะเร็งวิตามินดีต่ำจะแทบจะ 100% ค่ะงั้นวิตามินดีจะ boost ภูมิเรื่องกระดูกและข้อก็ดีหลับก็ลึกถ้าคุณไม่ขาดวิตามินดีงั้นกินจากปลาค่ะได้วิตามินดีด้วยและไม่ใช่วิตามินดีอย่างเดียวนะวิตามินที่ละลายในไขมันนะ A D E K ก็ได้จากปลานะคะแล้วก็มีแคลเซียมด้วยนะเห็นไหมปลาตัวเล็กตัวน้อยที่เคี้ยวทั้งกระดูกอ่ะ ก็มีแคลเซียมแคลเซียมก็สูงไอโอดีนถ้าเป็นปลาทะเลคุณก็ได้ไอโอดีนด้วยก็เรื่องสมดุลของต่อมไทรอยด์ไอโอดีนในการสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนใช่ไหมเนี่ยมันมีพวกวิตามินเกลือแร่ต่างๆอันนี้คือประโยชน์ของปลาอันนี้คือ4ข้อที่เด่นๆเลยนะที่เป็นประโยชน์ของปลานะ แล้วคนก็ถามว่าแล้วกินยังไงอะคะเห็นแล้วเนี่ยประโยชน์เยอะมากเลยทานยังไงเน้นเลยค่ะ ปรุงสุกอย่าทานเลยนะคะของดิบๆโอ้โหแบบมาดิบๆเนี่ยเป็นปลาแม้แต่มาจากญี่ปุ่นอย่างดิบเนี่ยหมอก็ไม่ทานนะคือขอของสุกเจอพยาธิขึ้นมาตัวนึงไม่คุ้มกันเลยค่ะใช้เข้าสมองไม่คุ้มกันเลย แล้วก็มาทำให้มันสุกทำโดยวิธีอะไรคะนึ่งอบต้มย่างปิ้งอะไรก็ได้ยกเว้นพวกทอดกับผัดพวกนี้มันน้ำมันเอาปลามาทำไอ้พวกนึ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันไม่มีน้ำมันก็จะได้ประโยชน์จากปลาแล้วทานทำให้สุก แล้วก็เปลี่ยนปลาหลากหลายชนิดอย่ากินปลาชนิดเดียวเพราะว่าที่เราห่วงกันในการกินปลาคือโลหะหนักสารปนเปื้อนต่างๆสารปรอทสารแคดเมียม สารตะกั่วต่างๆถ้าคุณกินปลาแต่ชนิดนี้ชนิดนี้ก็ได้สารนั้นเข้าในร่างเยอะตลอดเปลี่ยนแปลงหลากหลายไม่ใช่แค่ปลาหลากหลายนะคะอาหารทุกอย่างคุณต้องหลากหลายไม่ใช่ผักชนิดนี้ก็ซ้ำอยู่ได้ก็คือเปลี่ยนแปลงหลากหลายก็จะได้สารพิษไปหลากหลายไงร่างกายสมมติต้องได้แคดเมียมเท่านี้จะมีผลคุณก็ได้ไปแค่เท่านี้แล้วไปเอาอย่างอื่นมาแล้วแต่จริงๆแล้วก็นะพยายามเลือกที่มันปลอดภัยที่สุดปลานี่มีไมโครพลาสติกด้วยนะตอนนี้ศึกษานะแทบจะ 100% ของตัวปลาเลยมันพบสารไมโครพลาสติกนะคะ ปนเปื้อนงั้นกินให้มันหลากหลาย แล้วถ้าเกิดของ FDA เนี่ยเขาบอกว่าให้กินแค่2ครั้งต่ออาทิตย์ คนทั่วไปนะ คนแบบปกติพวกเราทั่วไปนะให้กินแค่2ครั้งต่ออาทิตย์ค่ะ เพราะว่าเขาห่วงเรื่องนี้แหละ สารปรอท สารต่างๆ ตะกั่ว แคดเมียมต่างๆ ไมโครพลาสติกอะไรต่างๆ จะเข้าร่างกายไป ยิ่งคนท้องนี่ FDA บอกว่าขอแค่แบบน้อยกว่าอาทิตย์ละ2ครั้งนะ รู้อยู่มันดี มันบำรุงสมอง มันบำรุงนู่นนี่นั่นได้โอเมก้า3 เดี๋ยวหมอแปะคลิปโอเมก้า3ไว้ให้ฟัง ว่ามันดีแค่ไหน แต่แค่ว่าตอนนี้สิ่งแวดล้อมแล้วมันเปลี่ยนไง มลพิษต่างๆมันเยอะมาก โรงงานอุตสาหกรรมทิ้งทุกอย่างลงทะเลแม้แต่ในแม่น้ำต่างๆไปดูคูคลองหนองบึงยาฆ่าแมลงต่างๆมันก็ไหลลงน้ำฝนตกชะทีนึง งั้นสารพิษเยอะก็บอกคนท้องที่กำลังผลิตลูกอีกคนนึงอยู่ข้างในเนี่ย อย่ากินเกิน2ครั้งต่ออาทิตย์ สักครั้งหนึ่งพอ งั้นคนก็จะบอกว่าอ้าวแล้วอยากได้โอเมก้า3ทำไงก็นะค่อยว่ากันก็อาจจะต้องซื้อเป็น supplement เลย หรือต้องเลือกปลาที่แบบเฮ้ยนะหลากหลายจริงๆไม่ได้สารพิษมันคั่งเยอะเกินไป แล้วโรคไหนหรอคะที่ไม่ควรกินปลา คนจะบอกว่าก็ดูปลาดีๆโรคไหนไม่ควรกิน เด่นๆเลยค่ะคนที่เป็นมะเร็งแล้วเป็นมะเร็งอยู่กำลังรักษามะเร็ง คือจะเป็นมะเร็งระยะไหนๆก็ได้ยังไม่หายเนี่ยควรงดปลาเลยค่ะเพราะปลาบอกแล้วว่ามีกรด amino acid ที่สูงมันจะมีตัวหนึ่งที่เด่นสูงมาชื่อว่าลูซีนกับเมทไทโอนีนกรด amino acid 2ตัวนี้ ในปลาจะสูงมากเลยค่ะเขามีกราฟมาเคยมีการศึกษามีกราฟมาโหในทูน่านี่สูงปรี๊ดเลยนะพวกนี้ค่ะมันทำให้มะเร็งกระจายคือมันจะเป็นตัวกระตุ้น mTOR ถ้าศึกษาระดับยีนเนี่ยนะกระตุ้น mTOR กระตุ้น IGF-1 ทำให้เซลล์แบ่งตัวได้ง่ายขึ้นงั้นถ้าเกิดคุณกินไอ้พวกปลาเข้าไปคุณก็จะได้กรดอะมิโนชื่อว่าลูซีนกับเมทไทโอนีนซึ่งพวกนี้มีในเนื้อสัตว์ทั้งหมดเลยนะมีในเนื้อสัตว์เยอะแยะไปหมดงั้นคนเป็นมะเร็งให้งดเนื้อสัตว์ค่ะปลาก็อยู่ในกลุ่มของเนื้อสัตว์เหมือนกันบางคนบอกเป็นมะเร็งไม่กินเนื้อสัตว์เลยแต่ก็กินปลานั่นแหละค่ะทำไมถึงหายช้าหรือมะเร็งกระจายเพราะว่าปลามันก็มีลูซีนกับเมทไทโอนีนสูงเหมือนกันก็ควรจะงดเลยค่ะพอรักษาเสร็จหายแล้วค่อยว่ากันก็ค่อยมากินอาทิตย์ละอย่าเกิน2ครั้งอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็คนที่ควรจะงดอีกอย่างอีกคนนึงอีกกลุ่มนึงคือโรคไต โรคไตแบบจะล้างไตไตจะแย่อยู่แล้วเนี่ยรู้ไหมเนื้อสัตว์ทุกชนิดเนี่ยทำให้ไตทำงานหนักขึ้นหมอเคยทำคลิปเรื่องโรคไตอธิบายไว้หมดแล้วแต่อันนี้จะหมอจะมาพูดเรื่องโอ้ละเอียดถึงมะเร็งมันยังไงจากปลาหรือไตมันยังไงมันเดี๋ยวหมอแปะคลิปไว้ให้ดีกว่าแต่นี่ให้เข้าใจว่าคนที่หลักๆที่จะให้ลดการกินปลาหรืองดได้ก็คือคนที่เป็นมะเร็ง คนที่เป็นโรคไตหนักๆที่จะล้างไตแล้วเพราะว่าการที่กินเนื้อสัตว์เข้าไปไม่ใช่แค่จากปลานะ มีการศึกษาที่ญี่ปุ่นชัดเจนแม้แต่ปลานะทำให้ไตทำงานหนักขึ้นเป็นแบบ 70% เลยนะจากเดิมที่เคยทำงานนิ่งๆมันจะไปกระตุ้น pressure กระตุ้นความดันในท่อหน่วยไตไอ้พวก glomerulus พวก nephron ของไตเขาวัด pressure แล้วเพิ่มขึ้นชัดเจนโปรตีนจากเนื้อสัตว์แต่ไม่ใช่คนเป็น โรคไตจะห้ามกินโปรตีนนะกินโปรตีนได้แต่กินโปรตีนจากสาหร่ายถั่วเห็ดอะไรอย่างเงี้ยผักใบเขียวต่างๆนี่คือโปรตีนได้แต่คือให้งดเนื้อสัตว์กับปลาก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะงั้นคนที่เป็นโรคที่บอกว่าเฮ้ยควรจะงดเนื้อสัตว์ก็พวกนี้ก็ปลาก็ถือว่าเป็นเนื้อสัตว์ชนิดหนึ่งแต่แค่เป็นสัตว์น้ำแล้วมีประโยชน์ตามที่หมอพูดมา4ข้อนะคะแล้วคนบอกโหก็อยากได้โอเมก้า3จากปลาแต่มันมีพลาสติกต่างๆสารพิษต่างๆเยอะงั้นกินเป็นอาหารเสริมได้ไหม แล้วบางคนก็จะถามน้ำมันตับปลากับน้ำมันปลาต่างกันยังไงน้ำมันตับปลาคือเอาตับปลามาสกัด งั้นโอเมก้า3น้อยมากในตัวตับปลาโอเมก้า3น้อยมากคุณจะอยากจะหาอาหารที่มีโอเมก้า3ไปซื้อน้ำมันตับปลาไม่ใช่เลยค่ะสารพิษจากตัวตับของปลาอีกตัวตับเป็นตัวกำจัดสารพิษนะหมอไม่แนะนำเลยแล้วแถมในตับของปลามีวิตามิน A D E K สูงมากคุณมาสกัดกินน่ะคุณได้วิตามินพวกนั้นซึ่งมันสะสมในร่างกายน้ำมันตับปลาไม่ควรทานก็คือสารพิษนั่นแหละนะคะแล้วก็ได้วิตามินที่สูงปี๊ดเกินโอเมก้า3ก็น้อยมาก แต่ต่างกับน้ำมันปลา fish oil น้ำมันปลานี่คือเอาเนื้อปลาเอาตัวปลามาสกัดเลยเป็น EPA DHA อ่ะคุณจะได้โอเมก้า3แบบเต็มๆเข้าไปใช่ไหมโดยที่ถ้าเกิดว่าคุณกินเป็น supplement แบบหมอก็กินค่ะเพราะหมอก็กลัวโลหะหนักในปลาหมอก็กินปลาอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่พอโอเมก้า3มันไม่พอในการที่จะพัฒนาสมองซ่อมแซมเซลล์ผิวพรรณไม่แห้งตาไม่ตาแบบเอ้ยไม่แบบ อักเสบของตาจอประสาทตาเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอื่นๆอีกนะเรื่องอีกอื่นอีกเยอะ หมอก็กิน supplement เสริมค่ะแต่ก็คือเพราะว่าเสริมมันอะไรรู้ป่ะมันสกัดเอาแค่ EPA กับ DHA มันเอาพวกสารพิษต่างๆโลหะหนักต่างๆออกแล้วมันก็ pure เลยอะค่ะเหมือนเราได้กินอันนั้นเข้าไป pure ๆซึ่งถ้าคนจะไปซื้อเพื่อนๆจะไปซื้ออาหารเสริมกันก็ขอให้ EPA บวก DHA เอา2ตัวนี้บวกกันให้มันเกิน600ต่อ1เม็ดถึงกินแล้วมันคุ้มค่าหน่อย ตามท้องตลาดทั่วไปที่หมอดูเนี่ยน้องหมอเป็นเภสัชเนี่ยเอาหยิบร้านยาเขามาดูเนี่ยโหบวกกัน EPA บวก DHA เนี่ย120บวก180รวมกันเม็ดหนึ่งได้300ค่ะ หมอก็เลยทำผลิตภัณฑ์เองไงที่หมอทานอยู่ไงก็เป็นโอเมก้า3 plus ของเม็ดหนึ่งของหมอเนี่ย750มิลลิกรัมเลยนะ EPA บวก DHA คือแบบเข้มข้นเลยอ่ะกินเม็ดเดียวคุณพอแล้วอ่ะแล้วหมอผสมโคเอนไซม์ Q10 ด้วยโคเอนไซม์ Q10 นี่ก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอย่างแรงที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาได้เองแต่เมื่ออายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเซลล์ต่างๆเราเสื่อมลงเสื่อมลงสร้างโคเอนไซม์ Q10 ได้น้อยคนแก่ก็เลยแบบพลังงานไม่ค่อยมีอันนี้มันเป็นตัว boost พลังงานค่ะเซลล์ไหนที่มีโคเอนไซม์ Q10 กลายเป็นแบบไม่สร้างแล้วเซลล์นั้นจะตายค่ะ งั้นก็คือโคเอนไซม์ Q10 นี่สำคัญนะแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้คนกินยาลดไขมันกันเยอะมันจะไปบล็อกการสร้างโคเอนไซม์ Q10 ก็ต้องเสริมซึ่งมันเป็นตัวที่ละลายในไขมัน ตอนที่หมอผลิตหมอก็ผลิตโอเมก้า 3 ก็คือ EPA บวก DHA รวมกันได้ 750 บวกโคเอนไซม์ Q10 ด้วย เข้าไปเลยในเม็ดหนึ่งก็คือกินเม็ดเดียวจบนะคะ คือแล้วปลอดภัยอ่ะคุณไม่ได้มานั่ง คุณไม่ได้มามีสารโลหะหนักตะกั่วอะไรไมโครพลาสติกแต่ปลาก็กินได้ค่ะ แต่ก็คือก็ต้องชั่งระหว่าง risk กับ benefit ที่หมอพูดมาว่าข้อดี 4-5 ข้อนั้นข้อเสียของคนโรคไหนที่ห้ามกิน แล้วก็จะได้สารไอ้นั่นเยอะสารพวกเจือปนต่างๆ สารพิษเยอะ FDA ยังให้แค่ 2 ครั้งต่ออาทิตย์ ถ้าโอเมก้า 3 ไม่พอก็กินเสริมค่ะ ติดต่อแอดมินก็ได้นะคะ ของหมอโอเมก้า 3 plus ก็มีน้องแอดมินคอยดูแลอยู่ แต่คลิปนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องว่าปลาทานดีไม่ดีก็เล่าข้อมูลทั้งหมดให้ฟังแล้วเพื่อนๆก็ตัดสินใจเองนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ติดตามกันได้หลายช่องทางค่ะ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook แล้วมี TikTok มี IG ด้วยนะ แต่แบบมันพวกนั้นมันลงได้สั้นมั้ง มันลงได้แบบ 3 นาที 5 นาที หมอลงไปบางครั้งยังพูดแบบยังไม่จบเลย ก็คงต้องไปติดตามกันต่อทาง Facebook กับ YouTube นะคะ มันลงได้ยาว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ